น้อง ความฮักเฮามันคือห่วยแตกแฮงแท้ ผู้สาวบ่สนใจหรือเฮากินเหล้าหลายโพดบ่
เดี๋ยวเศร้าเราที่อ้าย
บ่บ่ได้ลงทุนหลายเด้อ อุ้ยสากหลักบ่มา
จ้า
เออจะนะจะนะมานี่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 มีอะไรที่ถามนี่มานี่มานี่
เออมีหยังเหรอ
เออนะมานี่มานี่มีอะไรที่ถามนี่
มีหยังกี่ถามกูอย่างนี้
นั่ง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 
นั่งไงนั่ง เอาว่าจังไรถามมาบัดนี้
เป็นหยังผู้สาวคือถิ่มเฮาคักแท้ เฮาขี้เหล้าบ่วะ
นี่เหรอไฟไปถิ่มมึงเบิ่งกูนี่
มีของดีหยังบอกข่อยเนี่ย
เบิ่งเดี๋ยวกูสิเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่สูงมาเบิ่งนี่
ของดีมัน
เออมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งเนี่ยนี่
มึงว่ามันได้หยังของดี
มึงเห็นเหรอมึงเห็นเหรอมึงเนี่ยมึงดีๆเบิ่งเนี่ยมึงดีๆเบิ่ง
โอ้ย ดิ่งอาบน้ำร้อนนี่เนี่ย
บักห่ามึงตัวนั้นมันเปิดเผยอยู่เดี๋ยวหันกูซักน้ำมันมึงเบิ่งดีๆมึงเนี่ยมึงเห็นเหรอบักห่ามึงเอ้ย
ใส่ดูนี่
น่ะ
ลิงกินมาม่าตัวนี้
โอ้ยยังหนักบักห่ามึงเนี่ยมึงดีๆกูซักน้ำมันสาริกาดินทองมึงเห็นบ่นั่นเรื่องภาพภาพ
อิหยังวะลิงยังวะเนี่ย
ลิงกินมาม่า
อืมเนี่ยบ่เห็นหรอกของดีเขาของดี เอาจังซี่สูเด็กๆเดี๋ยวกูจะโซ่ของเบิ่งถ้าเบิ่งได้นี่เด้อ อันนี้กูจะโซ่ของเบิ่งนี่มึงจอบเบิ่งไกลๆเด้อนี่มาไกลน้ำสูปล่อยเขาลมไปเบิ่งน้องมึงเด้อ
เฮ้ยช้าเบิ่งนี่เฮ้ยนี่
เออแป๊บนึงนี่ เดี๋ยวมึงถ้าเบิ่งการปล่อยคารมเด้อเดี๋ยวเบิ่งการปล่อยคารมกูเด้อ
เออ
อยากให้เจ้าเปิดหัวใจทั้งสี่ห้องนี่นี่มึงมึงมึงเกิดเลยเกิดเลยยังอยู่ยิ้มอย่างเงี้ยนะดันอ้ายสิขอจับจองไว้ผู้เดียวบ่เกี่ยวไผ อยากให้เจ้ามองให้ซึ้งถึงดวงใจ
ได้ปูนนี้ไปไกลไกลจนตีนกูก็มีความรัก
นี่นี่นี่
เอาไปกระเป๋าไอ้ใจนี่ ไปเดี๋ยว
นี่นี่
ไปไปไปนี่นี่
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่นี่